ที่นี่สถานีวิทยุศึกษากระทรวงศึกษาธิการกระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์พร้อมทางอินเทอร์เน็ตที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาเวียดนามนะครับวันนี้เสนอเป็นตอนที่ สิบหก แล้วครับ ตอนที่ สิบหก ของเราวันนี้มีชื่อตอนว่า มัวแหว ดีสุลิกไซกอน มัวแหว ดีสุลิกไซกอน ชื่อยาวไปหน่อยนะครับชื่อนี้แปลเป็นไทยได้ว่าซื้อตั๋วไปเที่ยวไซ่ง่อนครับ มัวแหวดีสุลิกไซกอน นะครับเพราะฉะนั้นมีคำใหม่ ให้ท่านผู้ฟังสองคำในตอนนี้นะครับก็คือคำว่ามัวมอม้าไม่หันอากาศ วอแหวนแปลว่าซื้อนะครับอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าแหว แหว สระแอหอหีบวอแหวน สระแอหอหีบวอแหวนแหว นะครับ แปลว่าตั๋วครับ เพราะฉะนั้นพอเราผสมคำมัวแหวดีสุลิกไซกอนก็แปลว่าซื้อตั๋วไปเที่ยวไซ่ง่อนกันนะครับ ว่าตอนที่แล้วผมพาท่านผู้ฟังไปเที่ยวเมืองหวย จำได้ใช่ไหมครับเมืองหวยหรือเมืองเวของเรานี่เองครับ เราก็ได้แวะเที่ยวกันพอสมควร แล้วก็แวะพัก รับประทานอาหารก่อนที่จะเดินทางไปไซ่ง่อนกันต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเลือกเส้นทางกันครับว่าเราจะไปไซ่ง่อนทางไหนดี ผมแนะนำเส้นทางหนึ่งนะครับคือจากเมืองเวเนี่ยไปไซ่ง่อนด้วยทางรถไฟครับ แล้วครับ เราจะไป รถไฟนะครับเพื่อไปเมืองไซ่ง่อนครับ ก็ต้องรู้จักศัพท์ คำว่าทางรถไฟในภาษาเวียดนามนะครับ ในภาษาเวียดนาม คำว่าทางรถไฟออกเสียงว่า เดืองซาด เดืองซาด นะครับอันนี้ก็มาจากคำสองคำครับ คือคำว่าเดือง นะครับ เดือง สะกดครับสระเอดอเด็กสระอือ ไม้เอกออ่างงองู เดื่อง นะครับ และอีกคำหนึ่งคือคำว่าซาดนะครับ ซาด สะกดนะครับ ซอโซ่ไม้โทสระอาต่อเต่า ครับ เดื่องซาด คำสองคำนี้คำว่าเดื่องแปลว่าทางหรือถนนนะครับส่วนคำว่าซาด แปลว่าเหล็ก นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าแปลตรงตัวเนี่ยนะครับเดื่องซาดก็จะแปลได้ว่าทางเหล็ก ซึ่งก็คือรางรถไฟนั่นเองครับแต่ทีนี้ ชาวเวียดนามก็เรียกทางรถไฟนะครับโดยอาศัยคำ สองคำนี้ก็คือเดื่องซาด ซึ่งความหมายเดิมของมันก็คือทางเหล็กถ้าเราจะแปลนะครับก็แปลว่าเป็นทางรถไฟได้นะครับจริงๆ ก็คล้ายๆกับภาษาไทยเรานะครับเพราะเราก็มีชื่อเรียกทางรถไฟอีก ชื่อหนึ่งครับว่ารางเหล็กแถมภาษาไทยเรายังเรียกรถไฟด้วยชื่อง่ายๆว่าม้าเหล็กอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะว่าไปวิธีคิดในการสร้างคำเพื่อเรียกชื่อระหว่างคนไทยกับคนเวียดนามนี่ก็มีวิธีคิดในการสร้างคำเรียกชื่อคล้ายๆกันนะครับ ทีนี้เมื่อพูดถึงคำว่าเดื่อง เดื่อง ซึ่งแปลว่าทางหรือถนนในภาษาเวียดนาม ผมจะได้แนะนำ คำที่มีความหมายว่าถนนในภาษาเวียดนามอีกคำหนึ่งนะครับคือคำว่าโฝ โฝ สะกดนะครับสระโอฝอฝา โฝ คำสองคำเนี่ยนะครับคือคำว่าเดื่องและคำว่าโฝ ก็มีความหมายเหมือนกันนะครับคือแปลว่าถนนหรือแปลว่าทาง แล้วว่าบางทีชาวเวียดนามก็นำคำสองคำนี้มารวมกันแล้วก็ออกเสียงร่วมกันนะครับ ออกเสียงเป็น เดืองโฝ คือเอาคำว่าเดือง มารวมกับคำว่าโฝนะครับแล้วก็พูดควบกันไปเลยนะครับเดืองโฝ เดืองโฝ ถ้าเราได้ยินเอ่อเขาพูดคำว่าเดืองโฝ ร่วมกันเนี่ยก็จะมีความหมายคล้ายๆกับภาษาไทยเราที่เอาคำว่าถนนหนทางมารวมกันนะครับเดืองโฝก็จะแปลว่าถนนหนทางนะครับก็คือ คำที่มีความหมายเดียวกันแล้วก็เอามารวมเป็นคำเรียกอีกคำหนึ่งนะครับ เดืองโฝ แปลว่าถนนหนทางนะครับ ทีนี้คำว่าเดืองกับคำว่าโฝ ในภาษาเวียดนามถึงจะแปลว่าถนนหรือแปลว่าทาง ได้เหมือนกันแต่ว่าการใช้เนี่ยแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ คำว่าเดือง มักใช้เรียกถนนหนทางทั่วๆไปครับทั้งถนนในหมู่บ้านถนนในเมืองหรือถนนที่วิ่งระหว่างเมืองนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าเดืองเนี่ยสามารถใช้ในความหมายของถนนหนทางทั่วๆไปก็ได้ครับ ส่วนคำว่าโฝ โฝ มักจะใช้กับถนนที่ตัดอยู่ในเมืองนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราอยู่ในเมืองมักจะเห็นป้ายบอกชื่อถนนขึ้นต้นด้วยคำว่าโฝ นะครับแล้วก็ต่อด้วยชื่อถนนต่างๆแต่ถ้าเริ่มออกนอกเขตเมือง หรือเราเข้าไปในถนนที่สายยาวๆนะครับที่จะวิ่งตั้งแต่ในเมืองไปจนเชื่อมไปยังเมืองต่างๆเราก็มักจะเห็นป้ายที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าเดื่องนำหน้าชื่อถนนนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้คำว่าเดื่องและโฝ ก็มีความแตกต่างกันนะครับคือเดื่องเนี่ยสามารถใช้ในความหมายทั่วๆไปก็ได้ในขณะเดียวกันก็จะใช้กับถนนสายยาวๆถนนที่เชื่อมระหว่างเมืองนะครับหรือ คำว่าโฝ นะครับก็จะเป็นคำที่ใช้เรียกถนนที่อยู่ในเมืองซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ยังไงวันนี้เราจะใช้ถนนที่ทำด้วยเหล็กกันเพื่อเดินทางไปเมืองไซ่ง่อนนะครับถนนที่ทำด้วยเหล็ก ก็คือทางรถไฟนั่นเองภาษาเวียดนามก็ใช้คำว่าเดื่องซาด เดื่องซาดนะครับซึ่งก็แปลตรงตัวว่าทางเหล็กนะครับเราจะเดินทางด้วยเดื่องซาด หรือทางเหล็กหรือทางรถไฟเนี่ยนะครับจากเมืองเว้ไปไซ่ง่อนกัน มีศัพท์ ที่จะเพิ่มขึ้นมาอีกคำหนึ่งครับนอกจากคำว่าทางรถไฟเมื่อกี้ที่เรารู้จักกันแล้วนะครับก็คือคำว่าเดื่องซาดใช่ไหมครับ อีกคำหนึ่งที่ก็ควรรู้เมื่อเราจะไปรถไฟนะครับก็คือคำว่ารถไฟนั่นเองภาษาเวียดนามออกเสียงว่า แซเหลือ แซเหลือ นะครับ อันนี้แปลว่ารถไฟนะครับแซเหลือ แปลว่ารถไฟนะครับคำคำนี้มาจากคำสองคำรวมกันครับ ก็คือคำว่าแซ และคำว่าเหลือนะครับ คำว่าแซ และคำว่าเหลือนะครับ คำว่าแซ หมายความว่ารถครับ แซ สะกดนะครับสระแอซอโซ ครับสะกดง่ายๆออกเสียงง่ายๆครับคำนี้หมายความว่ารถนะครับ อีกคำหนึ่งคำว่าเหลือ นะครับ เหลือนะครับ สะกดครับสระเอหอหีบลอลิงสระอือไม้เอกออ่าง เหลือนะครับ คำนี้แปลว่าไฟครับแปลตรงตัวเพราะฉะนั้นคำสองคำนี้แปลตรงตัวได้เลยนะครับ แซ่แปลว่ารถ เหลือแปลว่าไฟเมื่อเอามารวมกันแซ่เหลือก็แปลว่ารถไฟนั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นความง่ายมากของภาษาเวียดนามนะครับก็คือว่าเราก็ใช้คำที่ตรงไปตรงมามารวมกันแล้วก็ได้คำศัพท์ ซึ่ง เหมือนกับภาษาไทยเลยทีเดียวนะครับในวิธีการแบบนี้ เพราะว่าในภาษาไทยเราคำว่ารถไฟเราก็เอาคำว่ารถมารวมกับคำว่าไฟ แล้วเราก็เรียกว่ารถไฟนะครับซึ่งก็เป็นที่เข้าใจกันดีเพราะว่าเนื่องจากว่ารถไฟเนี่ยเป็นเทคโนโลยีจากตะวันตกนะครับเราเรียกรถไฟก็เพราะเป็นรถที่ ต้องวิ่งด้วยไฟฟืนใช่ไหมครับสมัยนั้นก็ใช้ไฟถ่านหินหรือใช้ไฟจากถ่านไม้นะครับเพื่อให้พลังงานกับรถไฟจะได้วิ่งได้นะครับเพราะฉะนั้น เเราก็เลยเรียกรถประเภทนี้ว่ารถไฟนะครับนี่ชาวเวียดนามเองก็คิดแบบเดียวกันกับชาวไทยของเรานะครับศัพท์ เรียกรถไฟของชาวเวียดนามก็แปลตรงตัวครับมาจากคำว่าแซ ที่แปลว่ารถนะครับและคำว่าไฟ นะครับที่แปลว่าเหลือนะครับรวมกันเรียกว่ารถไฟนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นภาษาเวียดนามในการสร้างคำนะครับและการเรียงคำก็สังเกตได้ว่ามีความคล้ายคลึงกับภาษาไทยของเรานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้จักศัพท์ที่เกี่ยวกับรถไฟทางรถไฟไปแล้วนะครับ รถไฟ ออกเสียงว่าแซ่เหลือ นะครับ ทางรถไฟ ออกเสียงว่าเดืองซาดนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะไปสถานีรถไฟใช่ไหมครับสถานีรถไฟภาษาเวียดนามออกเสียงว่ากา นี้ ฟังเสียงดีๆนะครับออกเสียงว่ากา จริงๆก็คือกอไก่สระอานั่นแหละครับแต่ว่าด้วยตัวที่ คำออกเสียงต้นนะครับ ออกเสียงกอไก่แต่ว่าเป็นเสียงสั่น ในลำคอด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะออกเสียงกอไก่แทนที่จะออกเสียงกาธรรมดาแบบของไทยเราก็ออกเสียงกานะครับ กาอันนี้แปลว่าสถานี รถไฟนะครับคำศัพท์คำนี้ คำว่ากานี้นะครับเป็นศัพท์ที่มาจากภาษาฝรั่งเศสครับ ซึ่งหมายถึงสถานีเพราะว่าทางรถไฟหรือว่ารถไฟในเวียดนามเนี่ยสร้างขึ้นในสมัยที่ฝรั่งเศสเข้ามามีอิทธิพลอยู่ในเวียดนามเพราะฉะนั้นสถานีรถไฟหรือแม้แต่รถไฟเองเนี่ยนะครับจึงเป็นตัวแทนอย่างหนึ่งของความเจริญแบบตะวันตกที่ฝรั่งเศสนำเข้ามาให้ดังนั้นคำเรียกสถานีรถไฟของเวียดนามเนี่ยครับคือคำว่ากาเนี่ยครับจึงมีรากศัพท์มาจากภาษาฝรั่งเศสครับ จริงๆแล้วจากการที่เรารู้จัก ภาษาเนี่ยนะครับทำให้เราเข้าใจสังคมเวียดนามได้ไปในตัวนะครับภาษา ที่ ภาษาเวียดนามซึ่งมีคำยืมจากหลายๆแหล่งเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่า เวียดนามได้ติดต่อกับ กลุ่มชนกลุ่มต่างๆเมื่อช่วงแรกๆของรายการหลายๆครั้งที่ผ่านมาเราจะพบว่ามีคำศัพท์หลายคำที่ได้รับอิทธิพลมาจากคำศัพท์ในภาษาจีนใช่ไหมครับ ในวันนี้เราก็ได้ทราบคำศัพท์ที่ได้รับอิทธิพลนะครับมาจากคำศัพท์ในภาษาฝรั่งเศสด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าเวียดนามก็ เคยติดต่อกันกับจีนและมีช่วงหนึ่งก็ติดต่อกันกับฝรั่งเศสนะครับเอาละครับเราไปซื้อตั๋วที่สถานีรถไฟเมืองเวกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเรียกสถานีรถไฟเมืองเวนะครับเราก็สามารถออกเสียงเป็นภาษาเวียดนามได้ว่า กาหวย กาหวยอันนี้ก็แปลว่าสถานีรถไฟเมืองเวนะครับ เราจะพูดเป็นประโยคครับบอกว่าไปสถานีรถไฟเมืองเว ไปสถานีรถไฟเมืองเวนะครับ
ที่นี่
ลองเรียงศัพท์กันนะครับ
สถานีวิทยุศึกษากระทรวงศึกษาธิการ
เรียงง่ายๆตามลำดับเลยครับเหมือนภาษาไทยเป๊ะครับ ไปสถานีรถไฟเมืองเวก็เริ่มจากคำว่าไป นะครับออกเสียงในภาษาเวียดนามว่าดีดอเด็กสระอีนะครับ สถานีรถไฟเราได้ศัพท์แล้วเมื่อกี้คือคำว่ากาเพราะฉะนั้นไปสถานีรถไฟ ก็คือ đi ga นะครับ แล้วต่อด้วยคำว่าเมืองเวก็ออกเสียงว่าเหวนะครับดังนั้นเรียงคำได้ง่ายๆเลยนะครับ ไปสถานีรถไฟเมืองเวก็ ออกเสียงเป็นภาษาเวียดนามได้ว่า đi ga Huế นะครับ đi ga Huế แปลว่าไปสถานีรถไฟเมืองเว ตอนนี้ผมก็พาทุกท่าน มาถึงสถานีรถไฟเมืองเวกันได้ถูกต้องแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปซื้อตั๋วรถไฟกันครับ ทีนี้เราจะบอกคนขายตั๋วรถไฟว่า ฉันต้องการซื้อตั๋วรถไฟไปไซ่ง่อน ประโยคนี้ ท่านผู้ฟังลองสร้างประโยคเป็นภาษาเวียดนามได้ไหมครับ ทวนประโยคเป็นภาษาไทยก่อนนะครับฉันต้องการซื้อตั๋วรถไฟ ไปไซ่ง่อน ลองดูนะครับว่ามีศัพท์คำไหนที่เป็นคำใหม่ในวันนี้บ้าง มีสองคำนะครับก็คือคำที่เป็นชื่อต้นของรายการนะครับคำว่าซื้อ ใช่ไหมครับและคำว่าตั๋ว นะครับคำว่าซื้อในภาษาเวียดนามออกเสียงว่ามัว มัว นะครับมอม้าไม่หันอากาศวอแหวนมัว นะครับ และคำว่าตั๋วในภาษาเวียดนามออกเสียงว่าแหว แหว นะครับ สระแอหอหีบวอแหวน เพราะฉะนั้น เราจะบอกว่าซื้อตั๋ว นะครับซื้อตั๋วก็เรียงคำแบบตรงตัวเลยก็คือมัวแหว มัวแหวนะครับซื้อตั๋ว ออกเสียงว่ามัวแหว นะครับซื้อตั๋วรถไฟ ก็คือมัวแหวแซเหลือ มัวแหวแซเหลือเห็นไหมครับง่ายดีซื้อตั๋วรถไฟก็เรียงตามลำดับคำเลยมัวแหวแซเหลือ ไปไส้ง่อนอันนี้ทุกท่านพูดได้คล่องแล้วไปไส้ง่อนดีใส่ก่อน ดีใส่ก่อนนี่คือไปไส้ง่อนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นลองรวมกันนะครับ ซื้อตั๋วรถไฟไปไส้ง่อน ก็คือมัวแหวแซเหลือดีใส่ก่อน มัวแหวแซเหลือดีใส่ก่อน นี่ก็คือซื้อตั๋วรถไฟไปไส้ง่อนนะครับ ทีนี้เติม ประธานและกริยา ช่วยอีกอันหนึ่งของประโยคนะครับจะบอกว่าฉันต้องการซื้อตั๋วรถไฟไปไซ่ง่อน คำว่าฉันต้องการก็คือ โตย หมวน จำได้ไหมครับ โตยหมวน โตยนี่แปลว่าฉันหมวนนี่แปลว่าต้องการนะครับ โตยหมวน มัวแหว แซ เหลือ ดีไซ่ง่อน แปลว่าฉันต้องการซื้อตั๋วรถไฟ ไปไซ่ง่อนเห็นไหมครับ Tôi muốn mua vé xe lửa đi Sài Gòn ตกลงท่านผู้ฟังก็สามารถสร้างประโยคที่ยาวๆขึ้นได้แล้วนะครับจากคำที่เราเอ่อเรียนเรียนกันมานะครับ เพราะฉะนั้นสังเกตได้ว่าการสร้างประโยคในภาษาเวียดนามก็คล้ายกับการสร้างประโยคในภาษาไทยนะครับ เราเรียงคำในภาษาไทยอย่างไรส่วนใหญ่แล้วในภาษาเวียดนามก็เรียงลำดับคำ เป็นแบบเดียวกันนะครับ ตอนนี้ ทุกคนบอกว่าฉันต้องการซื้อตั๋วรถไฟไปไซ่ง่อนได้แล้วนะครับ Tôi muốn mua vé xe lửa đi Sài Gòn. Tôi muốn mua vé xe lửa đi Sài Gòn นะครับอันนี้ผมพูดช้าๆเพื่อให้แต่ละท่านเนี่ยจับเสียงแล้วก็จับคำได้ให้ถูกต้องนะครับแต่ว่าถ้าจะพูดให้เป็นจังหวะนะครับคือภาษาเวียดนามจริงๆเป็นภาษาที่มีจังหวะนะครับถ้าพูดประโยคนี้ให้เป็นจังหวะนะครับ ในภาษาเวียดนามก็จะเป็นจังหวะของการจับคำให้เป็นชุดนะครับ จะออกเสียงนี้ครับ Tôi muốn mua vé xe lửa đi Sài Gòn. Tôi muốn mua vé xe lửa đi Sài Gòn นะครับอันนี้ก็จะเป็นคำ และประโยคที่ออกเสียงให้เป็นจังหวะในแบบของเวียดนามนะครับ ตอนนี้เราก็มีตั๋ว รถไฟในมือแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมตัวที่จะเดินทางทางรถไฟไปไซ่ง่อนนะครับเมื่อพูดถึงเมืองไซ่ง่อนเนี่ยนะครับ ปัจจุบันทางการของเวียดนามเขาเปลี่ยนชื่อเมืองไซ่ง่อนเนี่ย เป็นชื่อใหม่แล้วครับ ชื่อใหม่ของเมืองไซ่ง่อนเรียกอย่างเต็มยศเลยนะครับคือแทงโฝโหจีมิง แทงโฝโหจีมิง คำว่าแถ่งโฝเนี่ยนะครับ เป็นคำเรียกเมืองที่มีฐานะเป็นเทศบาลนครก็คือเมืองไหนเมืองใหญ่ๆก็มักจะมีคำนำหน้าเมืองว่าแถ่งโฝนะครับ แถ่ง ออกเสียงว่าแถ่งสะกดนะครับสระเอทอถุงไม่เอกงองูหอหีบกรันนะครับ แถ่ง และอีกคำหนึ่งคือ โฝ นะครับ โฝสระโอฝอฝา ก็คือคำว่าถนนในเมืองนั่นไงครับเมื่อกี้นี้แต่ว่าก็แสดงว่าถ้าเป็นเมืองใหญ่ๆก็ต้องมีแถ่งก็คือมีกำแพงแล้วก็มีโฝคือมีถนนในเมืองเยอะๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นคำสองคำรวมกันเป็นแถ่งโฝก็ให้ความหมายว่าเมืองใหญ่ซึ่ง ใช้ในความหมาย ที่เป็นเมืองที่มีฐานะเป็นเทศบาลนครนะครับ อันนี้เป็นศัพท์ของเขตปกครองครับ เราก็มาแปลให้เข้าใจได้อย่างง่ายๆนะครับว่าใช้คำว่าเมืองหรือจังหวัดก็ได้นะครับ อีกคำหนึ่งครับคือคำว่าโฮจีมิง โฮจีมิงนะครับคำนี้ที่จริงแล้วเอ่อเป็นการออกเสียงของชาวเวียดนามนะครับ เมื่อออกเสียงในแบบภาษาไทยก็คือคำว่าโฮจิมินห์นั่นเองครับ โฮจิมินห์นี้จริงๆก็คือชื่อของท่านประธานประเทศนะครับเป็นท่านผู้นำของประเทศเวียดนามที่ชาวเวียดนามเคารพแล้วก็ยกย่องมากครับเพราะถือว่าท่านโฮจิมินห์เนี่ยเป็นผู้สร้างเอกราชนะครับให้กับประเทศเวียดนามสมัยใหม่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเมืองไซ่ง่อนนะครับก็ตอนหลังมาเปลี่ยนใหม่เป็นชื่อ แทงโฟโฮจิมิงหรือถ้าจะแปลเป็นไทยก็คือเมืองโฮจิมินห์นะครับในปัจจุบันซึ่งบางทีก็มักจะเรียกกันว่าโฮจิมินห์ซิตี้นะครับ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษากระทรวงศึกษาธิการ
เพราะฉะนั้นชื่อเมืองใหม่เนี้ยก็เลยเป็นชื่อที่ได้รับเกียรตินะครับแล้วก็ให้เกียรติกับเมืองนี้โดยนำชื่อของท่าน ประธานโฮจิมินห์มาตั้งเป็นชื่อเมืองใหม่ของไซ่ง่อนนะครับการที่ได้เปลี่ยนเป็นชื่อโฮจิมินห์หรือโฮจิมินห์ซิตี้นะครับก็เป็นประเด็นที่สำคัญเกี่ยวกับความเข้าใจเรื่องของสังคมเวียดนามเหมือนกันนะครับแล้วก็การเดินทางโดยรถไฟของเราจากเมืองเว้ไปไซ่ง่อนเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับยุคสมัยของการเปลี่ยนชื่อเมืองไซ่ง่อนเป็นเมืองโฮจิมินห์ซิตี้นี้ด้วยนะครับ คืออย่างนี้ครับเนื่องจากเมืองไซ่ง่อนเนี่ยเขามาเปลี่ยนชื่อเป็นโฮจิมินห์ซิตี้ หรือแทงโฟโฮจิมินห์เนี่ยนะครับเมื่อประมาณปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า หรือปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสิบแปด นะครับ เหตุที่ได้เปลี่ยนเนี่ยก็เพราะว่าเมื่อก่อนปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นั้นนะครับ เวียดนามเขาก็แบ่งออกเป็นสองส่วนครับ คือแบ่งออกเป็นเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ ส่วนเมืองไซ่ง่อนเนี่ยครับตั้งอยู่ที่เวียดนามใต้ ก็เป็นเมืองสำคัญแล้วก็จะเรียกได้ว่ามีฐานะเป็นเมืองหลวงของเวียดนามใต้ก็ได้ อันนั้นในยุคก่อนเนี่ยนะครับ แต่ว่าหลังจากปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นต้นมาเนี่ยนะครับ ทางฝ่ายเวียดนามเหนือเนี่ยเขาสามารถรวมเวียดนามใต้เข้าด้วยกันได้ ก็เลยทำให้เวียดนามที่เคยแบ่งเป็นเหนือและใต้เนี่ยนะครับ รวมตัวกันเป็นเอกภาพเดียวหรือเป็นหนึ่งเดียว คือเป็นประเทศเดียวกัน ไม่ต้องแบ่งฝ่ายอย่างเมื่อก่อนนะครับ ฐานะของเมืองไซ่ง่อนที่เคยเป็นเมืองหลวงของเวียดนามใต้ก็หมดไปครับ จึงมีเมืองหลวงเพียงแห่งเดียวนะครับ ก็คือเมืองฮาโหนย ฮาโหนย หรือเมืองฮานอยที่เรารู้จักกันดีในปัจจุบันนี้เองครับ ดังนั้นเพื่อเป็นเกียรติแก่ท่านผู้นำในการสร้างชาติเวียดนาม ซึ่งก็คือท่านโฮจิมินห์เนี่ยนะครับ ทางการของเวียดนามก็เลยได้นำชื่อของท่านโฮจิมินห์มาตั้งเป็นชื่อใหม่ของเมืองไซ่ง่อนนะครับ ในโอกาสที่เวียดนามสามารถรวมประเทศเป็นหนึ่งเดียวกันได้นะครับ และในวันที่รวมตัวกัน เขาก็มีการเปิดเส้นทางรถไฟเชื่อมต่อระหว่างเวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ จากเมืองโฮจิมินห์ซิตี้นะครับ ก็คือเชื่อมทางรถไฟที่วิ่งจากเมืองเวเข้าสู่โฮจิมินห์ซิตี้นะครับ ซึ่งอันนี้แหละก็คือเส้นทางที่ผมแนะนำให้ท่านผู้ฟังเดินทางโดยรถไฟนะครับ จากเมืองเวไปยังโฮจิมินห์ซิตี้ก็นับว่าเป็นทาง รถไฟที่เราย้อนรอยทางประวัติศาสตร์นะครับ สัปดาห์หน้าครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ฟังนะครับ เดินทางต่อไปยังเมืองไซกอนหรือโฮจิมินห์ซิตี้ของเรานะครับ ก่อนจบรายการวันนี้นะครับ เอ่อ ก็ขอ เอ่อ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าท่านผู้ฟังที่ได้รับรางวัลไปแล้วนะครับ ก็คือคุณกฤษณามีบุญญา อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ กับอีกท่านหนึ่งที่ได้รางวัลก็คือคุณสมใจแซ่ตัน อำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีครับ ที่ตอบคำถามถูกต้อง ว่าไปเที่ยวเวียดนาม พูดเป็นภาษาเวียดนามว่า Đi du lịch Việt Nam ครับ ที่จริงมีหลายท่านที่ตอบถูกนะครับ แต่ว่าเราจับฉลากขึ้นมาได้สองท่านก็จะได้กระเป๋าจากเมืองเวนะครับ เดี๋ยวทางรายการจะส่งไปให้ครับ ส่วนคำถามร่วมสนุกคำต่อไปนะครับ ก็ขอตั้งคำถามว่า ซื้อตั๋วรถไฟ ไปโฮจิมินห์ซิตี้นะครับซื้อตั๋วรถไฟไปโฮจิมินห์ซิตี้หรือซื้อตั๋วรถไฟไปเมืองโฮจิมินห์นะครับพูดเป็นภาษาเวียดนามว่าอย่างไร ซื้อตั๋วรถไฟไปโฮจิมินห์ซิตี้พูดเป็นภาษาเวียดนามว่าอย่างไรนะครับเชิญชวนท่านผู้ฟังตอบมายังรายการของเรานะครับส่งมาได้ที่รายการภาษาเวียดนามครับสถานีวิทยุศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ Chương trình hôm nay đã hết. Xin cảm ơn quý khách đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.